สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี รถแตนของร้านสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีแต่มานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นอีแตนหกล้อ นะครับหกล้อไม่ดำนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เครื่องดีเดิมแน่นนิ่มนะครับระบบไดสตาร์ทนะครับคันนี้ระบบไดสตาร์ทสตาร์ทกุญแจได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ รถสดมากคันนี้สวยเดิมจากอู่เลยนะครับ ยางสวยนะครับยางใช้ได้นะครับ ช่วงล่างเป็นของอีซูร้อยสิบนะครับ แหนบเต้าอัจระบี ซัสซีหน้าห้าเดิมสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุ ระบบเบรกเป็นหม้อลมครับเบรกลมดูดนะครับ slow นะครับมีเกียร์ slow นะครับเป็น slow ปลายเกียร์นะครับ ไม้นะครับกระบะไม้ ไม้สวยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ รถได้เดิมนะครับตัวนี้รถได้เดิมจากอู่มากนะครับพื้นดีนะครับพื้นดี พร้อมวิ่งงานเลยนะครับตัวนี้พร้อมใช้งาน สวยมาก ครับ ให้ดูซัสซีทั้งสองฝั่งครับ นี่ฮะ ซัสซีสวยๆเลยนะครับ ไม่มีดามไม่มีผุ คานหน้าก็เป็นคานของหกล้อแล้วนะครับ สโลปลายเกียร์นะครับ ให้ดูเท้าท้ายนะฮะ นี่ครับสวยๆเลยแหนบหนาๆเลยนะครับตัวนี้เป็นแหนบสองชั้น ครับ สวยมากนะครับ ท่านใดหารถไว้ใช้งานนะครับวิ่งงาน ขนข้าวฤดูการเก็บเกี่ยวนี้นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูนะครับ เกียร์ดีนะครับระบบเบรกดีอันนี้ โอ้โหสุดยอด เบรกลากล้อ เกียร์ดีเบรกดีครับคันนี้ ขับดีมาก มาแล้ว ตัวแรง เบอร์โทรศัพท์พูดคุยหรือสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ add ไลน์มาพูดคุยกันนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ